พี่นันเราเคยมาตั้งแต่เป็นสาวเลยเนี่ยตั้งแต่พี่นันจีบใหม่ๆเลยใช่ไหม
เออ ได้พาสาวมาดูริมโขง
โอ้ไม่ได้มาแบบนานมากเลยเนี่ยเนาะ ทุกคนไอรินมาถึงพระธาตุพนมเฮ้ยพระธาตุท่าอุเทนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีใครเคยมาบ้างนี่ พระธาตุท่าอุเทน
นี้ได้มีโอกาสพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่เลยนะคะ พระธาตุท่าอุเทนค่ะทุกคน
ทุกคนพระธาตุท่าอุเทน สวยมากเลยอู้มันตรงนี้มัน สะท้อนกับแสงแดดมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ นี่ โอ้ ไอริน
ไอรินมองกล้องหน่อยดิ
ไอรินจ๋า <laughs> พี่นันเราเคยมาตั้งแต่เป็นสาวเลยเนี่ยตั้งแต่พี่นันจีบใหม่ๆเลยใช่ไหม
เออ ได้พาสาวมาดูริมโขง
โอ้ไม่ได้มาแบบนานมากเลยเนี่ยเนาะหลายปีมากเลยอะ ฮะ
จนลูกสองแล้ว
จนได้ลูกสองแล้วถึงได้มาอีก
อืม
นานมากเลยสบายดีเนาะสบายดี
เสื้อหนูเปียกเลยอ่ะ
เออ ทุกคน ดอกไม้ธูปเทียนสำหรับเข้าไปไหว้พระธาตุนะคะ ทุกคนนี่ ตู้บริจาค ดอกไม้ บูชาเทียน เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระธาตุกันค่ะทุกคน พระธาตุนี้เป็นพระธาตุสำหรับคนเกิดวันศุกร์เนาะใช่ไหมพี่นันเออ แล้วพี่นันก็เกิดวันศุกร์พอดีนี่พี่นันจะมาไหว้
ไหว้พระธาตุพอดี
<laughs> ค่ะ
มาอุ่นมา
นี่ อันนี้ก็วันทั่วไป
ป่ะ
ค่ะ ไปเลยลูกไปดูเลย หูทำไมไฟแรงจัง คะ อะไรนะลูก ร้อนไหม ระวังร้อนนะ นี่ มันร้อนนะลูก ระวังนะ เพราะว่ามีที่จุดเทียนด้วยนะ โอ้ สูงมาก โน โอ้ยอุ่นฮัตซิว โอ้อันนี้ด้านหน้านะคะทุกคน โอ้นี่ สวยมาก มีเวงเวที มีค้อน ไอรินอยากตีเหรอ ไอรินไปตีป่ะ ไอรินไปตีแล้ว ไอรินเคยตีตอนนั้นน่ะ อ่ะตีตีตีอ่ะไอรินตีสิลูก อ่ะตีตีตี อ่ะตีเลยอ่ะตีมุยมุยเลยใส่ใจตรงนั้นเลย ตีแรงๆลูก หนัก ตีแรงๆให้มันมีเสียงด้วยสิลูก เออ เออ โอ้
ทำไมทำไมสูงเนี่ย
ตรงนั้นน้ำโขงนะทุกคน นู่นตรงนู้นคือน้ำโขงนะคะคุณ แล้วก็เป็นฝั่งประเทศลาวเด้อนั่นเด้อ แต่บ่ฮู้ว่าตรงข้ามกับบ้านใดนะทุกคนก็ก็จำบ่ได้เนาะ เออ ก็คือพระธาตุท่าอุเทนเนาะทุกคนเนาะนี่ ก้อยนะเคยมาตั้งแต่สมัยแบบเป็นสาวอะทุกคน นู่น อ่า นี่หันหันมาแล้ว นี่ กรินมองกล้องสิลูก กางเกงยีนอู้กางเกง
แม่ไฟนี่สวยมาก
สวยมากอุ้ยเรามาถึงงานแล้ว
อยากไปดู
อุ้ยระวังรถนะลูก ไอรีระวังรถขยับมามาแล้ว เออ
อยากอยาก
อ่ะดูดูดูอ่ะอ่ะดูดูดู มา
พ่อไปนู่นแล้วอ่ะ
อ่ะดูเฉยๆอ่ะดูเฉยๆ อ้าวลูกสาวก็อยากได้ของเล่นแล้วปะเนี่ย อ่ะดูเฉยๆเนาะ
แม่อยากเล่น
เล่นไม่ได้เขาห้ามเล่น เขาห้ามเล่นนะ ชอบเหรอ
ไม่อยากเล่น
โอ้
ของอยู่บ้านก็มี
หนัก พามาเล่นเดี๋ยวตอนเย็นเย็นก่อนเดี๋ยวแม่พามาเล่นโอเคไหม
แม่อยากเล่นชิงช้าสวรรค์
ได้ได้ให้มันล่มก่อนโอเคไหมคะ
โอเค
เออ นี่ไหว้พระธาตุเสร็จแล้วก็
แล้วก็
มาเดินเลาะหา เออ เดี๋ยวตอนเย็นไม่พามาเล่นลูก ร้อนมากเลยตอนเนี้ย
แล้วก็เล่นรถไฟ
เออเล่นรถไฟด้วย
โอ้หนูชอบลูก
เออไปดูตรงนู้นไปไปดูตรงนู้น
อยากดูอยากได้ลูกโป่ง
ได้ได้เดี๋ยวไปดูตรงนู้นตรงนู้นก็มีเยอะแยะเลยนู่นนี่อะไรเอ่ยผัดไทย ว้าวลูกชิ้นลูกชิ้น
อยากได้นี้
อันไหนคะ อันไหนเลย
อันนี้
โอ้ยหนูเอาไปแล้วหนูก็เททิ้ง อะไรทอดอุ้ยไข่ไข่อุ้ยตัวอะไรเนี่ยลินเคยกินไหม
อยากได้ลูก
กินไหม
ไม่
กินเถอะ
ไม่กลัว
กินเถอะอันนี้กินเถอะลูก
กลัว
กลัวอุ้ยจักรจันทร์ทอดนี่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 เอาไหมกินไหม
ไม่หนูกลัว
กินเถอะนะ กลัวลินบอกลินกลัว อู้กุ้งทอดกุ้งทอดกินไหม
อยากได้ลูกอม
เออตรงนู้นก็มีลูกตรงนู้นก็มี มีมีมี อู้
มีนะมึงอย่าไปลดราคา
อะ อ่าไข่ปิ้ง
เออไข่ปิ้งด้วย แล้วก็ข้าวเหนียวไป
ไม้เท่าไหร่
ไม่มีโต๊ะนั่งกิน
เอาจากไม้
ไม้จะบาทอ่ะ
ซาว ไม้ละจะสองสอง
แล้วก็
ซื้อน้ำมะพร้าวปั่นนะคะทุกคนแก้วละสี่สิบนี่น้องอลินอยากกินน้ำมะพร้าวปั่น อ่า พ่อลูกอ่อน <laughs> พ่อลูกอ่อน <laughs> พ่อลูกอ่อนครับ เอา เอามันจะกัดตูดไหมนั่น <laughs> เอามันจะกัดตูดไหมนั่นเอา
ถอยไปอีก
เอา <laughs> กัดตูดหรือเปล่า เอา
อ่าน้องไหวเลย
มันมองใหญ่เลย อูดอูดป้อนมัน <laughs> บินมาดูกระต่ายบาดนี้ <laughs> อยากจับมันบ่นี่ฮะ อ๋อตัวนี้ก็หลุดอ่ะนี่นี่อ่ะอันนู่นนู่นนู่นอ่ะโอ้ตัวนู้นดื้อมาก ไอริน เอาอันนี้ตัวนู้นวิ่งเร็วมากเลยนะ ใช่ จับได้ไหมล่ะ เอาเอามันจะเอาขนมไปกินแล้วเอาเอา <laughs> เอานี่นี่วิ่งมาหาลินละ โอ้ยดูหมู ฮะ เอาให้มันกินไม่ได้มันไม่กิน มันกินนม เห็นไหมเห็นดูหมู เออไออุ่นชอบไหม เออยิ้มใหญ่เลย <laughs> ไออุ่นยิ้มใหญ่เลย <laughs> ไอรินไอริน น้อง น้องอันนั้นใหญ่เลยน้องยิ้มใหญ่เลย น้องยิ้มใส่กระต่ายใหญ่เลย
แม่ อยากไปดูอันนั้น
ไปดูอะไรอ่ะ
ไปดู แม่ไปดู
อาหารเลยมีอะไรบ้าง หมูปิ้งหมูปั้งไส้กงไส้กรอก แล้วก็อะไรอีกนะ ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
มาลงมาลงมาอย่ามานั่งตรงนั้นเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวปีปีกเปิกอะไรมันหัก ลงมา
อ้าวเนี่ยเหรอเวทีดีเจนัน <laughs> อ่ะมากินข้าวค่ะทุกคนได้ของกินแล้วหมูปงหมูปิ้งเนาะไอรินเนาะเออ
แต่ว่าหนูปีน
หนูปีนอยู่ เออ อากาศก็จะร้อนๆหน่อย อ่านี่ จ้าอี <laughs> ดูหน้าไออุ่นดิไออุ่นหน้าปูดเลย ค่ะ ไปค่ะทุกคนมากินข้าวเนาะคลิปนี้ก็พาทุกคนนะคะมาไหว้พระธาตุพนมเอาอีกแล้วธาตุท่าอุเทนนะคะทุกคน ใช่ไหมไอรินไอรินเคยมาไหมไม่เคยเนาะเออ
ใช่ ไม่เคยเลย
เออพี่นันพามาพระธาตุท่าอุเทนนะคะเราเคยมาตั้งแต่
อันนี้รองเท้า อันนี้รองเท้านักเรียนพอลงกับหัวใจ
สมัยเป็น เป็นสาวเลยเอออ่าเอาไว้เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะคลิปดีเจนันขึ้นเวทีนะคะใครที่รอติดตามดีเจนันอยู่นะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเด้อจ้า
หนูก็ขึ้นเวที
อืมหนูก็ขึ้นเวทีเหรอลูก
แต่น้องนอนหลับปูดกับแม่ดูในรถ
อ่าเอาบ๊ายบายสิบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำบายดี